อาจารย์บรรยายแต่เมื่อ
บรรยายอย่างนั้นคือกัน
อันนี้ประมาณชั่วโมงเฮ้ยนี่
อันนี้ประมาณอ่า ชั่วโมงครึ่งแล้วนี่ ขนาดนี้
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
อืมอันนี้
แม่ตุปานทองอายุเก้า
คุณแม่ตุปานทองอายุ
เอ่อเก้าสิบห้าปี
เก้าสิบห้าปีโอ้คุณยายอายุเยอะเลยเนาะ
แม่เนี่ยอีอัพ
ร้าน เมื่อนไปอัพ
อืม
มันเซลดูดเนาะ
น้ำมันเป็นเนี่ยต้องบูนนะเธอคุณเลย
เออโอ้ยเตสุราจ้า โน เจ้าปีวงกีดัดเป็นซะอาจารย์อาจารย์โนดบ่
นะ จานโน้น
อาจารย์บานชบบานชวดเต้ปีใหม่ <laughs>